สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พี่น้องทุกคน วันนี้เราอยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่นนะครับ เป็นจัดชุดมือเสียงมือสองนะฮะ เป็นมือสองเกือบหมดเลยนะครับ มือสองในที่นี้นะครับ มีด้วยกัน 2 แบบนะครับ มือสองแบบแรกคือเป็นสินค้าที่ใช้แล้วนะครับ เป็นสินค้าที่ใช้แล้ว กับอีกประเภทหนึ่งเป็นสินค้าที่ DeadStock นะครับ หรือเป็นสินค้าค้างสต็อกนะครับ หมดรุ่นไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่เป็นสินค้าใหม่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างลำโพงเสียงกลางชุดนี้ อันนี้จากค่าย DBTech นะฮะ เป็นรุ่นBlizzard นะฮะ เป็น Blizzard เลยฮะ แบบนี้ฮะ สวยๆนะฮะเนี่ยยังไม่มีรอยบัดกรีเลยนะครับ ไม่มีรอยขันน็อตเลยนะฮะ ตัวนี้ฮะเป็นสินค้าค้างสต็อกอยู่นะฮะ เราก็ออกมาทำการจัดชุดโปรโมชั่นให้พี่น้องทุกท่านได้มีโอกาสได้สัมผัสสินค้าดีๆนะฮะ เป็นสินค้าแบรนด์เนมนะครับ รวมถึงอันนี้ฮะ MTX นะครับ เป็นค่ายอเมริกาเลยนะฮะ นี่ฮะ รุ่น Black Thunder นะฮะ ยังไม่ได้บัดกรีเลยนะฮะ ตัวนี้ฮะ นี่เก็บไว้นานแล้วนะครับ จะเอาออกมาทำการล้างสต็อกนะฮะ ตัวนี้ อันนี้ชุดนี้นะฮะ มี Power Kicker นะฮะ เป็น 400.4 นะฮะ Power Kicker นี่ก็ค่อนข้างใหม่เลยนะฮะ ดูจากสภาพนะฮะ แทบไม่ได้ขันน็อตเลยนะฮะ ตัวนี้ฮะ อยู่ในกล่องนะฮะ เอามาปัดฝุ่นนะฮะ เพื่อที่จะทำการจัดชุดโปรโมชั่นให้พี่น้องทุกท่านได้มีโอกาสได้ยินเสียงสินค้าดีๆนะครับ ส่วน tweeter นะฮะ ตัวนี้ฮะ tweeter นี่เป็น tweeter ที่หูช้างของไททันนะ ชุดนี้ผมมีคนจองเข้ามาแล้วนะครับ จากนครสวรรค์นะครับ ชุดนี้ฮะ ก็เป็น tweeter นะครับ นี่ฮะ จากค่ายไฮไฟนะฮะ ตัวนี้เป็นจากค่ายไฮไฟนะครับ ส่วนลำโพง sub นะครับ นี่ฮะ หัวใจเลยพระเอกนะครับทำความถี่ต่ำนะครับ จาก Kicker นะฮะ ตัวนี้ฮะ Kicker เป็น ES 10 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ นี่ครับ เรารู้กันแล้วนะครับว่า Kicker นี้เสียงดีแค่ไหนนะครับ ยิ่งได้ห้องปิดนะฮะ หรือตู้เปิดที่ได้ปริมาตรนะครับ รับรองได้เลยว่าเสียงดีมากๆครับ ดอกเดียวนี่เอา 2 ดอกอยู่เลยนะฮะ ตัวนี้ฮะ ก็สำหรับคันนี้เพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าเพิ่ม damp อีก 4 แผ่นนะครับ เป็น Mitsubishi Triton นะครับ ปี 2018 4 ประตูนะฮะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆ ขอบคุณ FC ทุกคนนะฮะ ที่ติดตามรับชมทุกคลิปนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะได้สินค้าดีๆแบบนี้นะครับ เอามาทำการจัดชุดโปรโมชั่นนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้มือสองนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าแกะกล่องนะฮะ เป็น deadstock ครับ ตัวนี้ deadstock นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสินค้า deadstock เหมือนกันนะครับ มีตัวนี้ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนวดมาแล้วนะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องนวดแล้ว ก็สามารถที่ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ติดตามไว้นะครับ พี่น้องทุกท่านสินค้าใหม่สินค้า deadstock สินค้ามือสองนะฮะ เรามีจัดชุดโปรโมชั่นราคาเบาๆนะฮะ ถ้าเราได้สินค้ามานะครับ เราจะทำการ test ก่อนนะครับ ก่อนที่ทำการจัดชุดโปรโมชั่นให้นะครับ โอเค ชุดนี้ทั้งหมดนะครับ 10,000 บาทนะครับ พร้อมงานติดตั้งพร้อมชุดสายชุดกระบอกฟิวส์เรียบร้อย